คลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ผมมาแบ่งปันวิธีสมัครแอปทางรัฐนะครับ ทางรัฐนะครับ รับ ก็คือแอปที่เราจะรับเงิน หนึ่งหมื่น ดิจิตอลนั่นแหละครับ ซึ่งรัฐบาลก็จะแจกกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ บัตรคนรวยนั่นแหละครับ นะครับ จะแจกเป็นกลุ่มแรกนะครับ แต่ไม่รู้นะ เราก็พูดมาอย่างนั้นผมก็พูดไปตามที่ รัฐบาลพูดนั่นแหละ นะครับ วิธีสมัครนะครับอันแรกเราก็โหลดแอปก่อนครับ ถ้าเป็นยี่ห้อทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ iPhone เนี่ย ให้โหลดใน Play Store นะครับ Google Play Store นะครับ เป็นพวก vivo Oppo Samsung อะไรต่างๆ นี่แหละ Huawei โหลดใน Play Store นะครับ แต่ถ้ายกเว้น iPhone โหลดใน App Store นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ แอปทางรัฐคือแอปรับเงินดิจิตอลนะครับ เริ่มกันเลย อืม เปิดหน้าจอขึ้นมานะครับ นี่ไม่ใช่โทรศัพท์ผมนะ เสร็จแล้วก็เข้า Play Store ครับ ไปที่ Play Store ครับเพื่อนๆ หา Google Play Store อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ แตะเข้าไป แตะเข้าไป แตะเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาตรงนี้ครับ พิมพ์คำว่าทางรัฐนะครับ รัฐ รัฐนี่รัฐรอเรือ ไม่หันอากาศ แล้วก็ถอสันฐานนะครับ นี่ครับ ทางรัฐเนี่ย แตะเข้าไปครับ นี่นะครับ หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้นะครับ แอปทางรัฐ ติดตั้งครับ เพื่อนๆที่ใช้ Wi-Fi ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านก็จะเร็วหน่อยนะครับ ถ้าซิม รายเดือนก็ต้องเดือนละสามร้อยขึ้นไปนะครับ ก็อาจจะเร็วนะครับ ต่ำกว่านั้นก็ก็จะเร็วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมว่ามัน สู้ Wi-Fi ไม่ได้ครับ แต่นี่ผมไม่ไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะ ผมใช้ สัญญาณซิมมือถือนะครับ รายเดือน ติดตั้งนะครับ อ่า พอติดตั้งเสร็จก็ เราก็แตะเปิดตรงนี้ครับ เปิดอยู่ด้านล่างซ้ายมือเนี่ย แอปนี้ปลอดภัยสำหรับการใช้งานนะครับ เปิดเลยครับ แตะเปิด อันนี้กดอนุญาตนะครับ แตะอนุญาตนะครับ ต้องอนุญาตนะครับ เสร็จแล้ว มาตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ให้สมัคร สมัครสมาชิก ระบบเข้าสู่ระบบนะครับ สมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบแตะเข้าไปครับ แตะเข้าไป ทีนี้ ทีนี้ก็จะมามีสามช้อยให้เราเลือกนะครับ ช้อยแรกนะครับ สมัครด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ช้อยที่สอง สมัครด้วยสมัครทางรัฐด้วยไทย ไอ ดี นะครับ แอปไทยดีนั่นแหละครับ ไม่ใช่ ไอ ดี ครับ แอปไทยดี ทางเลือกที่สามก็สมัครทางรัฐด้วยช่องทางอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันแรกเนี้ย ถ้าเพื่อนๆยังไม่มียังไม่ได้โหลดแอปไทยดี ลงทะเบียนแอปไทยดีเอาข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนของเราไปอยู่ใน มือถือเครื่องนี้มือถือเรานี่แหละของเพื่อนๆนั่นแหละ ให้เพื่อนๆสมัครด้วยนี้นะครับบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยเพราะว่ายังไม่มีแอปไทยดีแอปไทยดีคือแอปที่เอาข้อมูลของเราไปอยู่ในมือถือนะครับ เป็นแอปที่เอาข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนสูติบัตรอะไรต่างๆนั่นแหละครับเข้าไปอยู่ข้างในนั้น นะครับ ถ้ายังไม่มีนะให้สมัครด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแต่ถ้ามีแอปไทยดีก็สมัครทางรัฐด้วยแอปไทยดีนะครับ หรือว่าก็สมัครทางรัฐด้วยช่องทางอื่นๆนะครับอันนี้เครื่องนี้จะมีแอปไทยดีแล้วนะครับ ผมก็จะแตะตรงนี้ครับสมัครทางรัฐด้วยแอปไทยดีนะครับแตะเข้าไปเพราะว่ามีข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนอยู่ข้างใน มือถือเครื่องนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็แตะฉันยอมรับนะครับแตะตรงนี้นะครับ แล้วก็แตะยอมรับครับ เห็นไหมครับถ้าเรามีแอปไทยดีมันก็จะมาทางนี้นะครับ ทีนี้นี่แหละครับ ถ้าเพื่อนๆสมัครแอปไทยดีไว้แล้วนะครับก็จะมาหน้านี้ทีนี้ก็จะถามหารหัส นะรหัสของแอปเข้าแอปไทยดีนะครับรหัสแปดตัวนะครับ แต่เพื่อนๆก็สมัครไว้นานก็จำไม่ได้ใช่ไหมครับ จำไม่ได้นี่ผมก็จำไม่ได้นะนี่เป็นโทรศัพท์ของคนอื่นของแฟนผมนะครับผมก็จำไม่ได้ ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆจำไม่ได้ครับถ้าจำได้ก็คือใส่รหัสแล้วก็เข้าไปเลยนะครับแต่ทีนี้ผมจำไม่ได้ครับ จำไม่ได้ก็กดลืมรหัสตรงนี้ครับ ในกรณีที่ลืมรหัสนะครับ ทีนี้เขาก็จะถ่ายรูปหน้าเราใหม่นะให้ระบุพินใหม่นะครับ เราก็แตะเริ่มขั้นตอนการรีเซ็ตรหัสผ่านครับแตะตรงนี้ครับ แตะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตให้ไปถ่ายรูปหน้า เจ้าของ เจ้าของมือถือก่อนนะครับ พอเราสแกนใบหน้าเสร็จนะครับผมให้เขาสแกนใบหน้านะครับ เราก็มาตั้งรหัสผ่านเข้าแอปไทยดีใหม่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งรหัสผ่านก่อนนะครับ ตั้งสองครั้งนะครับครั้งแรกเราก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าตรงกันก็จะบอกอย่างนี้นะครับแจ้งเตือนยืนยัน การเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่สำเร็จนะครับเราก็แตะตกลงครับ เราเปลี่ยนรหัสผ่านสำเร็จนะครับ ทีนี้เราก็ใส่รหัสผ่านที่เราใส่เมื่อกี้นะครับเข้าแอปไทยดีครับ เราก็ใส่รหัสผ่านเมื่อกี้เห็นไหมครับก็จะเห็นข้อมูล บัตรประจำตัวประชาชนของเราเราก็แตะยินยอมครับตรงนี้นะครับแตะยินยอม ระบุรหัสผ่าน นะครับเรารหัสผ่านเมื่อกี้นี่นะครับใส่เข้าไปอีกที อ่าเห็นไหมครับ ทีนี้ พอเด้งเข้าไปแอปไทยดีแล้วนะครับ เราก็มาตั้ง รหัสผ่านอีกทีนะครับ ทีนี้จะเป็นเลขหกหลักนะเพื่อเข้าแอปทางรัฐนะครับแอปแอปแอปที่เราจะรับเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นนะครับเราก็แตะตกลงครับนี่แหละครับเรามาสร้างรหัสผ่านใหม่นะครับ ทีนี้เป็นเลขหกหลัก คนละรหัสผ่านนะครับแอปไทยดีต่างหาก แล้วก็แอปทางรัฐต่างหากนะครับมันเชื่อมต่อกันนะครับเดี๋ยวผมขอสร้างรหัสผ่านแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้เป็นรหัสผ่านเข้าแอปทางรัฐนะครับ อ่า ใส่สองทีนะครับใส่ทีแรกเราก็ยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับครั้งที่สองเป็นการยืนยันแค่นี้เราก็ สามารถที่จะมีแอปทางรัฐได้นะครับเพื่อจะรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เราก็แตะดูไปเข้าไปตรงข้อมูลของฉันนี่นะครับ แตะเข้าไปดูนะครับข้อมูลทะเบียนราษฎร์ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็อนุญาตครับแตะเข้าไปดูครับมีหรือยังนะครับ ข้อมูลทะเบียนราษฎร์รอสักครู่ ไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับก็ยังไม่มีนะครับแต่เราเราโหลดมาไว้ก่อนนะครับ นี่แหละครับเป็น แอปที่เราจะรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ในกรณีที่ ผมมาทำคลิปในกรณีที่เพื่อนๆลืม รหัสผ่านเข้าแอปไทยดีนะครับแต่ถ้าไม่ลืมก็ใส่รหัสผ่านแล้วก็ผ่านเข้าไปเลยนะครับ แอปทางรัฐก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาก่อนนี่ครับ เนี่ยทางรัฐ สมมุติถ้าเราเปิดแอปขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ เขาจะถามหารหัสผ่านที่เราตั้งไปหกตัวนะครับ จดไว้ก่อนครับแล้วก็ใส่นะครับ คนละรหัสนะครับกับแอปไทยดีนะครับ เห็นไหมครับใส่รหัสผ่านถูกมันก็จะมาเราก็สามารถที่จะมาดูข้อมูลของเราได้นะครับนี่เป็นแอปที่เราจะรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ได้ไม่ได้ผมก็ไม่รู้นะครับก็เอาตามที่ ตอนนี้ข่าวมาอยู่นะครับรัฐบาลจะแจกกลุ่มแรกก็คือ กลุ่มที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ นี่เป็นแอปทางรัฐ ในแอปไทยดีครับแอปไทยดีก็ตรงนี้ครับนี่แอปไทยดีข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนจะอยู่ตรงนี้ครับ ก็ไม่อยากเห็นข้อมูลนะครับแค่นี้ครับวิธี สมัคร แอป ทางรัฐนะครับแอปรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่งเชื่อมต่อกับ แอปไทยดีนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนถ้ายังไม่ได้ ติดตั้งแอปไทยดีเอาข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปอยู่ในมือถือเราก็ ยืนสมัครด้วยบัตรประจำตัวประชาชนก็ได้ครับแต่กรณีนี้ เครื่องนี้เขามีแอปไทยดีอยู่แล้วนะครับผมก็พาเข้าทางสมัครทางแอปไทยดีนะครับ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้นะครับ มีความรู้ดีๆผมก็จะมาแบ่งปันนะครับรีบสมัครนะครับ รีบโหลดมาสมัครใครที่โหลดมาก่อนก็ข้อมูลก็ยืนยันตัวตนก่อนก็จะได้อาจจะได้รับเงินไวก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามด้วยครับ